สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำวิธีการ แก้ไขปัญหาเบื้องต้นเกี่ยวกับ แจ็คกีต้าร์หลวมนะครับ หรือว่าสกปรก นะอาการนี้ถ้าเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยบางครั้งเนี่ยเรากำลังเล่นๆอยู่แล้วเสียงมันหายไปเลยหรือว่า drop ไปเนี่ย นะแล้วก็เป็นในหายมันทำให้เรา หงุดหงิดนะครับนะ อันนี้คือเสียง ผมหมุนนิดเดียวนะครับเวลาเราเดินเนี่ย แล้วมันเกิดไปดึงไปอะไร เสียงมันก็หายไปเลยนะครับ นะฮะพอหมุนแล้วก็ นะฮะติดติดดับดับนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดลอง แก้อาการนี้ดูนะครับโดยที่ผมจะ ถอดตัวแจ็คออกมาทำความสะอาดใหม่นะครับ แล้วก็ดูว่าตรงเขี้ยวมันเนี่ยมันแตกมัน เกิดอาการ ง้างกลับแล้วก็แตะไม่สนิทอะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันครับ ครับผมถอดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ จะสังเกตว่า ตรงนี้นะครับบริเวณที่สัมผัสเนี่ย จะมีรอยดำๆอยู่นะครับ นี่นะฮะผมซูมชัดๆครับอันนี้ครับ ซึ่งค่อนข้างที่จะ สกปรกนะครับ บางครั้งเนี่ยอาจจะทำให้สัญญาณ มัน มาผิดปกตินะครับ รวมทั้งในรู ที่เสียบแจ็คนี้ด้วยนะครับก็จะมีคราบสีดำๆติดอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะมา ผมจะดัดตัวเนี้ย เพื่อให้มันเข้าไปชิดอีกนิดนึงนะครับแล้วก็ทำความสะอาดตัวดำๆทั้งหมดเนี่ย โดยใช้ตัวสเปรย์ 3M นี่นะครับ ชุบกับ cotton bud เนี่ยแล้วก็ค่อยๆทำความสะอาดไป ส่วนตัวที่เป็นเขี้ยวตรงนี้อาจจะต้องใช้กระดาษทรายขัดออกด้วยสักนิดนึงครับ ครับเดี๋ยวพอทำเสร็จแล้วเดี๋ยวมาลองกันอีกทีนะครับว่าจะมีอาการเดิมมาอีกไหมครับ นี่นะครับผมจะใช้ตัวสเปรย์เนี่ยฉีดลงไปที่ปลาย cotton bud นะครับแล้วก็เอาเข้าไปทำความสะอาดนะ นี่นะครับออกมาก็จะมี เป็นคราบ ดำๆนะครับเห็นไหมครับ ติดมาที่ปลายคอตตอนบัดเนี่ยนะครับเป็นคราบสีดำๆเดี๋ยวผมจะใช้ทำความสะอาดเงี้ยสัก 2-3 รอบนะครับ ครับสำหรับคราบดำๆเนี่ยผมลองใช้ เช็ดออกแล้วเนี่ย มันก็ยังออกไม่หมดนะครับเดี๋ยวผมจะใช้กระดาษทรายเนี่ย ตัดแล้วก็ม้วนกลมๆเนี่ยฮะแล้วก็จะ ถูออกนะครับ ครับเมื่อผมใช้กระดาษทรายนะครับถูๆไปนะครับจะเห็นว่าคราบดำๆเมื่อสักครู่เนี่ยหายออกไปแล้วนะครับ แล้วก็จะใช้ ตัวสเปรย์ของ 3M เนี่ย เช็ดอีกรอบหนึ่งนะครับรวมทั้งทำความสะอาดจะเห็นว่าใน ร่องของสายแจ็คไอ้รูเสียบแจ็คเนี่ยมันจะมีเศษฝุ่นอยู่ด้วยนะครับซึ่งบางครั้งเนี่ยเรา ถือไปถือมาเนี่ยฝุ่นตัวนี้มันก็จะเข้ามาจับกับขั้วตัวนี้อีกนะครับ แล้วก็พร้อมกับ ที่ผมจะดัดตัวปลายแจ็คตัวนี้นะครับ นี่นะฮะ ตัวนี้ ให้มันงอเข้ามาเพิ่มอีกนิดนึงนะครับเพื่อเพิ่มหน้าสัมผัสให้มันแน่นขึ้นครับ ครับผมทำความสะอาดใน รูของที่ เป็นช่องที่เสียบแจ็คเนี่ยนะข้างในเนี่ยจะมีเป็นเศษผงเหมือนเศษผงไม้ของมาจากโรงงานนะครับ ซึ่งผมก็ไม่เคยเปิดดูเลยนะครับไอ้ผงตัวเนี้ยเวลาเราคว่ำกีตาร์ไปหรือว่าอะไรเนี่ยผงมันก็จะเข้าไปเคลือบกับตัว แจ็คเนี่ยนะฮะทำให้ประสิทธิภาพการทำงานมันลดลงเดี๋ยวผมใช้ครีมตัวนี้ดัดเข้าไปเพิ่มนิดนึงนะครับ ตรงปลายนะครับอย่าไปดัดตรง ขั้วมันนะครับเดี๋ยวมันจะหัก ครับเดี๋ยวผมก็จะลองเอาแจ็คมาเสียบดูนะครับว่ามันแน่นขนาดไหน นะครับ โอ้แน่นมากครับ ครับแน่นมากครับ ก็ ผมคิดว่าปัญหานี้คงจะหายไปนะครับเดี๋ยวเรามาลองกันครับ ครับ หลังจากที่ผมทำความสะอาดนะครับแล้วก็ดัดตัวขั้วแจ็คมันเพิ่มขึ้นนิดนึงนะฮะ แล้วก็เอาเศษฝุ่นเศษอะไรที่อยู่ในช่องนี้ออกทั้งหมดนะครับ ก็สำเร็จครับ ไม่ว่าเราจะหมุนยังไงนะครับหมุนซ้ายหมุนขวา นะอันนี้เวลาเราเล่นเราก็ไม่ต้องกลัวแล้วนะครับว่าเสียงมันจะหายไปมันจะ drop ไปนะฮะ ก็ สำหรับนักกีตาร์ที่ ประสบปัญหานี้นะครับก็ไม่ต้องกังวลนะครับไม่ต้องซื้อไม่ต้องเปลี่ยนใหม่นะครับเราลองถอดออกมาทำความสะอาด ตามที่ผมแนะนำไปนะครับก็จะใช้ได้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับ